สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามกับคำถามที่เคยฝากไว้กันหลังไมค์บ่อยมากๆนะคะ ว่าดูดวงเนี่ยดูซ้ำได้ไหมคะพี่ไปดูที่อื่นมาแล้วมาดูดวงกับพี่ได้ไหมนะคะ อันดับแรกเราต้องถามตัวเองก่อนค่ะว่าเรามาดูดวงซ้ำเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ ถ้าการดูดวงซ้ำเนี่ยเพื่อเป็นการหา second opinion เหมือนเวลาเราไปหาหมอตามโรงพยาบาลแล้วหมอโรงพยาบาลนี้บอกว่าเราเป็นแบบนี้เราหาวิธีการรักษาแบบนี้นะคะเราก็ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อหาทางรักษาในอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้พี่ตาลทำได้ไม่เป็นประเด็นไม่เป็นปัญหาอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ถ้าเรามาดูดวงเพื่อจะบอกว่าเราต้องการที่แก้ไขโชคชะตาค่ะ เราเหมือนกับว่าเราไม่ยอมรับและเราพยายามที่จะแก้ไขเราพยายามหาหมอที่บอกว่าทุกอย่างมันจะเป็นต้องเป็นไปตามเราอะอันเนี้ยไม่แนะนำไม่สนับสนุนนะคะ การดูดวงของพี่ตาลค่ะ การดูดวงพื้นดวงของพี่นะคะสิบใบเนี่ยเรา cover ประมาณ สาม เดือน จริงๆแม้ถ้าไม่ได้มีประเด็นใหม่ หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องการความการตัดสินใจเพิ่มเติมนะคะ จริงๆไม่จำเป็นที่ต้องมาซ้ำแต่ถ้าบางคนเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆ หรือว่ามีคนเข้ามาคุยใหม่ คนนี้ดีไหมคะพี่ หรือว่ามีธุรกิจอะไรใหม่ๆที่ต้องการลงทุน อันเนี้ยสามารถที่จะมาดูดวงกับพี่ได้พี่โอเคในการที่จะกลับมาหาพี่นะคะ แต่ถ้าหนูอาจจะโทรมาหาพี่ทุกวัน หรือว่าจะมาดูดวงกับพี่ทุกวัน อันนี้พี่ก็ไม่รับนะคะ เพราะถือว่าจริงๆแล้วค่ะ หนูอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาดูดวงและอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่างนั้นนะมันเสียสตางค์หนูเปล่าๆนะคะ หนูควรจะใช้ชีวิตค่ะหนูควรจะเอาคำแนะนำของเรานะคะ ไปใช้ในทางที่ดีก่อน แล้วก็กลับมาเมื่อมีปัญหาจริงๆนะคะ อันนั้นจะดีกว่าเปลืองสตางค์เปล่าๆค่ะ ถ้าดูบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ